สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ghost of Tsushima นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น ไม่ใช่มาเล่นหรอกจริงๆผมจะมานั่นแหละมาเล่นนะพูดอะไรกูวะจริงๆผมจะมาสู้กับบอสใช่ครับสู้กับบอสโดยที่ว่าผมไม่ใส่นี่เลยนะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ เนี่ยไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอเนี่ยแหละไอเครื่องรางใช่เครื่องรางผมจะไม่ใส่เลยนะแล้วก็ใส่เครื่อง แล้วก็ใส่ชุดแค่เกราะแตกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับพวกบอสที่ผมจะสู้วันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่า1 2ไอบอสที่ภารกิจเนี่ยครับจะได้ชุดเกราะเคนเซนะครับใช่จริงๆมันต้องสู้ประมาณ5คนป่ะนักฆ่าหมวกฟางใช่นักฆ่าหมวกฟางหรือนักฆ่าโรนิอะไรสักอย่างครับจำไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเล่นไปแล้ว1คนเลยแบบมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วชิบหายผมก็ช่างแม่งบ่ายแต่ผมจะไปลุยกันดีกว่าผมจะเริ่มจากคนนี้ก่อนเลยผมจะสู้แบบว่าไม่มีอะไรนะดูไม่มีอะไรเลยจริงๆเกราะแม่งไม่มีเครื่องรางไม่มีไอ้จริงไม่เกี่ยวหรอกที่ฝีมือ ใครๆก็ชนะได้ไปดูครับในโหมดที่ผมเล่นวันนี้คือจะเป็นโหมด hard นะฮะแต่ว่าถ้าเอาโหมดโหดเหี้ยมกันไปเนี่ยผมจะตายห่า <laughs> แม่งยากเกินนะไม่ใช่หรอป่ะ แล้วไปเจอกันตรงนู้น โอ้โหยังไม่ถึงว่ะแต่เหมือนข้างหน้าผมเจอพวกมองโกใช่ปะวะเอาปะล่ะแต่ว่า warm ก่อนเนี่ย warm กับไอ้พวกนี้ก่อน <laughs> ประจันหน้าดีวะเอาชิบหายแล้ว โดโซอุ้ยว้าวหลบได้หนึ่งดอก เจพี่หนึ่งหัว โฟกัสก่อน บึบแม่นๆสวยโอ้โห โหดเกิน มาดิปักมาดิ อะไรเสียบข้างเฮ้ย ซุปโดโซโดโซโดโซอีกแล้ว นี่โดโซเรียบร้อยครับ <laughs> ไปไหนจ๊ะ อุ้ย อ้อโดนเฉย ไม่เอาดีกว่าตอนแรกว่าจะขโมยมาเฮ้ยคุยไปลูก ถึงยังวะยังไม่ถึงเลยโอ้โห ไป อุ้ยเหมือนจะใกล้ถึงแล้วครับอีก50 เมตรข้างหน้าโอ้โห มารออย่างนี้เลยเหรอได้สิครับ มา เฮ้ยโหชิบหายตื่นเต้นมาก <laughs> จะสู้ได้ไหมเนี่ย
待っておったぞ、酒井仁。
นึกแล้วว่าเจ้าต้องมาหาข้าสาไค
行け、わっぱ。
ไปได้หนู เจ้าจะท้าดวลข้าจริงกันเหรอ
裏切り者のすげがさし、
หมวกฟ้าเป็นพวกขี้ขดตาขาว
死であがなうがよい。
พวกเจ้าสมควรร่วนตาย
侍なぞ本物の武人とは言えぬ。
และซามูไรต้องเป็นพวกคุณชายไว้หน้าหลังหลอกที่ปล้นชิงเกียรติยศจากนักรบที่แท้จริงอย่างข้า
我らが武勲を抜け抜けと盗む野党も同然。覚悟しろ。
かかってこい。
ข้าจะพิสูจน์ได้เห็น ฉะนั้นก็เข้ามาเลย อุ้ย การดวลในบึงท่วม น้ำ โอ้โหเขาชอบอะหน้าชัดหลังเบอร์ ชิบหายแล้ว <laughs> มาดิเคยกลัวที่ไหนอะอุ้ยถ้าสมมติว่าผมชนะได้เนี่ยผมโหดมากนะจริงผมก็ไม่ได้เก่งหรอก <laughs> จริงๆแล้วกาก กว่าที่ทุกคนรู้อุ้ย นี่เสื้อเรา มันขนาดนี้เลยวะ หนึ่งครับ แน่อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน Take 2 <laughs> อุ้ยมัน อะไร ยังก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นตึ๊ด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 เฮ้ยมันไอ้นี่ได้นี่ ปึ๊บโอ้โห ทำไมมันแรงจังวะ ว้าว ฮ่า รอบนี้เจ้าจะไม่ได้กินข้าอีกต่อไปเฮ้ย ฮ่าฮ่าข้าให้แค่รอบเดียว เพราะว่าต่อไปนี้มันจะไม่มีอีกแล้วไงล่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรแรง อุ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยโหไม่ยอมอ่ะจริง อุ้ยมันโคตรโหดเลยอ่ะทุกคน <laughs> อุ้ยผมแพรรี่ไม่ได้ <laughs> ใจเย็น จินซาไคกูโอเคเทคที่เท่าไหร่แล้ว ไม่เป็นไรครับ คือคนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้อันนี้เข้าใจอยู่ มีครั้งที่3ห้ามมีครั้งที่4เฮ้ยมัน เฮ้ยโอ้โหเชี่ยเกือบแล้วกู มาดิ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเอาไปแดก
城育ちの軟弱者め、
โอ้ย เจ้าอยู่ในปราสาททั้ง
所詮この程度か。
ชีวิต อ่อนปวกเปียก
息を切らしておるぞ。
อะไรวะ มัวแต่อ่านซับ จั่วถอยก่อนโอ้โหโอ้โหเจ้าวะ <laughs> มันให้ผมยุติเลยวะโอเคครับบอสหนึ่งตัวนี้กูยังไม่ผ่านเลย มันต้องรออีกครั้งอุ้ย เฮ้ย <laughs> มันโคตรยากเลยแม่งยากกว่าเกมมันนั้นอีกอะไอ้จีฟูอะ ว้า เกือบไปแล้วถอยก่อน ปึ๊บโอ้โห ปิวครับ ดอกนี้ เอาจริงมะ ผมแพ้รี่กับโปรเทคไม่ได้ <laughs> ไอ้เชี่ย เอาละครับ สนุกแหละงานนี้อยู่กันยาว อุ้ยโหตาไวอย่างกระเยี่ยว ตาข้าน่ะมันไวอย่างกระเยี่ยวถอยก่อน ปึ๊บหมาดิเออสวัสดิ์ลงทันเรียบร้อยเลยกู เฮ้ยชั่ว เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ได้เลย เฮ้ยมันจะไอ้นี่นะอันไงกูว่าแล้วโอ้โห จัง โอเคครับมันก็ยังไม่ชนะสักทีเลยวะ <laughs> ไอ้เชี่ยมึงโหดไปเป้าเพื่อนมาดิรอบนี้เอาจริงแล้วเมมแล้วนะ มันไม่ได้แล้วไงให้มาเยอะแล้ว เฮ้ยโอ้โหเชี่ยหลบไม่ได้เลยว่ะลูกนี้ ลูกนี้ อุ้ย แม่ ช่วยด้วยอะไรวะ เฮ้ยโอ้ย การอ่าน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วปึ๊บสวัสดิ์ลงทัน ว้าว โอเคครับเจอกันใน part หน้าบ๊ายบายครับทุกคน